ประกาศนะครับ ตอนนี้รายงานตัวถึงคู่ที่ 120 นะครับ ประกาศอีกครั้งนะครับ ตอนนี้รายงานตัวถึงคู่ที่ 120 นะครับ
เรียกไอ้หนุ่ม นี่แบบแป๊บ
พี่คะลบไหน
จะลงโอ้ยมาทัน ยายเข้าไป
การสูสีเว้ย ค่อยชั่วนะ ใกล้เคียงหน่อยรูปร่าง
แม็กสู้สู้
เตะหัวไป ขาหลังหัวไปซ้ายอ่ะซ้าย ซ้ายหวดด้วย
เกียกว่า มั่นใจลูกมั่นใจ
ซ้ายหวดไปดิซ้ายเตะขาหลังหวดไป
กันด้วยมือกันด้วย
ขาหลังต้องเล่น
ขาหลังนะ
แม็กไม่เล่นขาหน้า
ขาหลังหวดซ้าย หวดซ้ายเข้าไปดิ
ขาหลังดิแม็ก
ซ้ายหวดเข้าไป
อีกข้างหนึ่งขาอีกข้างหนึ่งตามเอาขาอีกข้างหนึ่งตาม
หวด หวด เล่นอย่างนั้น เล่นอย่างนั้น เล่นอย่างนั้นแม็ก แม็กเล่นอย่างนั้น
ต้องเล่นขาหลังขาหน้าไม่
หวดหวด หวดซ้ายอย่างนั้นแหละ
ขาหลังหวด
หวดซ้ายเข้าไป
ไอ้นั่นก็ยันอย่างเดียว
ซ้าย
หลบทางแล้วเตะหลบ
ซ้ายหวด
แม็ก แม็กสู้ แม็กเล่นขาหลัง เอาไอ้แต่ลูก แม็ก
อย่าดีบขาลูก เอาใหม่เอาใหม่
หายใจลึกๆ
ได้อยู่
อ่า
เตะหัวได้นะแม็กเตะหัวได้ มั่นใจลูกมั่นใจ
แม็กน้ำเงินใช่ไหม ว่าจะเชียร์ใครวะ
ให้ถึงให้ถึง
หวดหวด หวดต่อด้วยหวดไป
หัวแรงๆหน่อย
หวด อย่าถอยอย่าถอย หวดหวด
เร็วกว่านั้นเร็วกว่านั้น
หวดหวด
เร็วกว่านั้น
หวด
แม็กสู้สิเร็วกว่านั้นเร็วกว่านั้น
เตะสูงกว่านั้นเตะสูงหน่อย
เตะสูงไม่โดนหัว
หวดซ้ายเข้าไปซ้าย ซ้าย แม็กเข้าลึกลึก
การะยะกา
ขาหลังขาหลัง
มือไปอีกไป
ขาหลังขาหลัง
เอาขาตาม
ขาหลัง ขาหลังนะแม็ก หวดหวด
ขาหลัง
หวด แม็กอย่าใช้ขา
ได้เดี๋ยวให้น้อง
น้องไหนอะ
เดี๋ยวเวลารับเหรียญมันชนกันแย่งถูกดำไปเลยเมื่อกี้แพ้ถูกดำ
เร็วเร็ว เร็ว ดัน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  ดัน หัวซ้าย หัวหัวเข้าไป หัวหัว หัว หัวเข้าไปดิ
ไม่เอาไอ้นินมาแข่งด้วยเหรอ